ทำใจลำบากแทนพระเอก pope thanawat อย่างแรงค่ะจากความรักสวยๆเย็นๆในคุณชายปวรรุจต้องพลิกมาเป็นคนกลางของสองนางเอกเพื่อนรักสุดแซ่บ ploy chaermarn และจุ๋ย warattaya ใน lakorn สามีตีตราโดยยังคงคุณสมบัติสุด perfect เป็นหม่อมหลวงหล่อสะอาดการศึกษาดีมีเงินเป็นที่กรี๊ดของสาวๆและมั่นคงในความรักแต่ต้องปวดหัวเพราะนางเอกไม่ไว้ใจถึงแม้จะตีตราจองกันแล้วงานนี้หนุ่ม pope เลยต้องกลายเป็นเหยื่อของความไม่เชื่อมั่นในความรักต้องแสดงแนวดราม่าน่าเห็นใจซึ่งขอบอกว่าเข้าทางหนุ่ม pope สุดๆกับการเรียกแขกแบบนี้แค่ส่งสายตา ploy ๆขมวดคิ้วน้อยๆด้วยความเสียใจและไม่เข้าใจนางเอกแฟนๆก็เตรียมเทคะแนนสงสารกันเอาให้ท่วมจอได้เลยค่ะ
เป็น พระเอก
ใช่ใช่เป็นการเจอกับผมครั้งแรกทั้งสองคนใช่ครับ
ค่ะ
แล้วดันปิ๊งกันทั้งสองคน โอ้โหเสน่ห์แรงเหลือเกิน
เราเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานาน
ยากอ่ะ ต้องเล่นประมาณ สามสิบแปด ชั้นอ่ะ
โอ้โห
อารมณ์อ่ะ
ความรักมันไม่เข้าใครออกใครค่ะ ก็ ในเรื่องเหมือนแบบเราก็รักมากเจ็บมากอะไรเงี้ยแบบไม่คิดว่าเพื่อนที่แบบคบกันมาจะหักหลังก็เสียใจอะไรเงี้ยตามเรื่องตามราวมันก็เป็นเรื่องของปัจจุบันมากๆค่ะมันก็มีเกิดขึ้นตลอดแบบรักต้องห้ามอะไรเงี้ย
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม